ละครสั้น FC เรื่อง <laughs> ขโมยเงินพ่อ 10 ล้านบาท จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ 10 ล้านไปเลยเหรอ เยอะจัง แพนเค้กแพนเค้กพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า ก็ว่างอยู่นะ ทำไมหรอ พอดีฉันน่ะ จะชวนไปร้านอาหารแพงๆอ่ะ แพงเหรอ แพงแค่ไหนอะมากเลยแหละเธอ จริงเหรอ จริงสิ ไม่งั้นฉันจะโกหกไปทำไมล่ะเค้ก เออว่ะ เออ แล้วพวกเธอจะโกหกไปทำไม จริงด้วยว่ะ <laughs> แต่พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ แล้วร้านมันแพงเหรอ แพงมากเลยล่ะแก งั้นฉันไปแล้วกัน โอเค โอเค เอ ไอร้านอาหารที่เพื่อนว่ามันจะแพงขนาดไหนนะ แต่เราไม่มีเงินด้วยสิ คิดแผนออกละ ขโมยเงินพ่อไง เอะแต่ร้านอาหารแล้วก็ยังไม่รู้นะสิว่ามันราคาเท่าไหร่ งั้นถ้าพอประมาณ เบาๆนะ ถ้าพอประมาณก็ประมาณ10 ล้านแล้วกัน มีตรงนี้อีก พอซ่อนไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปอีกห้องนึงดีกว่า นี่ด้วย โห ซ่อนไว้ตรงนี้เลยเหรอ น่าจะพอได้แล้วแหละประมาณเนี้ย แล้วเธอก็ได้นอนหลับไป เช้าวันต่อมา โห ตี 5แล้ว หืม พ่อยังไม่รู้ตัว เอ ไปยืมมอเตอร์ไซค์ลุงดีกว่า ลุงฉันขายร้านซูชิอยู่ใกล้ๆ ยืมมอเตอร์ไซค์ลุง เราก็ยืมมอเตอร์ไซค์ลุงบ่อยแล้วนะ ไม่เป็นไร อือหือ ยืมบ่อยๆ ลุงไม่โกรธฉันหรอก อือหือ Let's go อือหือ ไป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  โห ไลน์ไปบอกลุงเรียบร้อยว่าขอยืมมอไซค์ลุงก็ตอบว่าได้ หืม ลุงยังไม่มาเปิดร้านเลย โอ้ย เกือบรถล้มแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ยังไม่ค่อยมีรถมาขับเลยอะ โห เอ ลันทมอยู่บ้านไหมนะ ลันทมฉันมาแล้ว เออเข้ามาเลย ก็เข้ามาแล้วเนี่ย พร้อมหรือยังลั่นทม พร้อมสิ ฉันอะตื่นตั้งแต่ตี 4แล้ว หรอ ฉันตื่น ตี 4:30อะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปรับ ไป รับ เหลือใครนะ เหลืออีกคนเดียวใช่ไหม ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวไป รับ สายไหมก่อน สายไหมอยู่ห้องไหนอะลั่นทม ฉันรู้ฉันเคยมา อยู่ชั้นนี้แหละ เออ ก็มีอยู่ห้องเดียว สายไหม สายไหม เออ เข้ามาเลย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว โอเคไปกันเลย 37 นาทีผ่านไป หูถึงแล้ว ร้านใหญ่มากๆเลย เราจะไปกินแซลมอนหรือว่า จะไป กินอันนี้ดี เออ แล้วไหนร้านแซลมอนเหรอ อ๋อ ฉันพูดผิด ร้านซูชิ แต่ฉันน่ะนึกถึงแซลมอนอ่ะ ฉันอยากกินแซลมอนอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะพอฉันมากับแม่ ฉันก็เรียกแต่ร้านแซลมอน อ๋อเธอเคยมาแล้วเหรอลั่นทม เคย แต่ฉันยังไม่เคยมาร้านนี้เลยอ่ะ ร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ย ไอ เนี่ย อ๋อ งั้นเราเข้ากันไหม โอเค โอเค สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ไปชั้น 2ไหม เออ ไป ไป โอเค โอเค ไหนลองกินดูสิ หืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หืม อร่อยมากๆเลย หืม เอ๊ะถ้า สภาพของแบบนี้ อย่าบอกนะว่ามันแพง ต้องแพงแน่เลยอ่ะ ก็ใช่ไงมันแพงมาก อืม ใช่โอ้โหของสายไหมน่ากินมากเลยอ่ะ สายไหมกินอะไรอ่ะ ฉันกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ้าว แล้วเธอสั่งมาได้ไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ฉันอยากลองกิน โอเค โอเค หืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ หือหือพ่อฉันยังไม่รู้นะเอาจริง หรอหรอ ใช่ เหมือนกันเลยอ่ะ อ้าวเหรอ พ่อลั่นทมก็ยังไม่รู้เหรอ ใช่ พ่อฉันอะ นอนกลนคอกคอกอยู่บนห้องอะ อ๋อเหรอ ใช่ใช่อืม แพนเค้กนี่เธอสั่งตามฉันเหรอ ขอโทษนะ คือฉันเห็นเธอกินอ่ะลั่นทม แล้วฉันอยากกินบ้างอ่ะ โอเคไม่เป็นไรแล้วเธอไม่กินข้าวเหรอ กินกินเดี๋ยวสั่ง แพนเค้กเธอจะไม่คิดกินข้าวบ้างเลยเหรอ เธอกินผักน่ะ คือเดี๋ยวฉันกินอ่ะ โอเคโอเค หืม น้ำซุปนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันอ่ะสายไหม หืม อร่อยมากเลยอ่ะ บ่นอยู่ได้ว่าฉันไม่กินข้าว เนี่ยกินแล้วนะ โอเคโอเคไม่บ่นละ แต่ก็อร่อยนะ แพนเค้ก เธอฟิน และอร่อยกับของที่นี่ เธอเลยลืมไปว่า ราคาอาหารที่เธอกิน มันเท่าไหร่กันบ้าง ฉันไม่ต้องกลัวหรอก ฉันเอามาตั้ง10 ล้าน ฉันกินได้จุกๆเลย เธอเอามา10 ล้านเหรอ ใช่ ฉันขโมยเงินพ่อมา ฉันเอามา60 ล้านน่ะ โอ้โห ทำไมเธอเอามาเยอะอย่างนี้อะสายไหม พอดีว่าแม่ฉันให้อ่ะ เอาเหรอ ใช่ โอ้ยอยาก โอ้โห อิจฉาสายไหมจังเลย ไม่ต้องอิจฉานะ เดี๋ยวฉันเลี้ยง ฮะ ใช่ แต่ ฉันเลี้ยงเฉพาะ อาร์ตทอยนะ อ้าว ไม่เลี้ยงอาหารเหรอ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปอาร์ตทอยกันต่อ เราจะไปซื้อของกัน โอเค โอเค ว่าแต่เธอจะเอาอะไรเหรอสายไหม ฉันว่าฉันอยากได้คิมมอนอะแล้วเธออะ แล้วเธอ ล่ะแพนเค้ก ฉันอยากได้ลาบูบูอะแล้วนั่นโคมล่ะ ฉันเหรอ ฉันอยากซื้อ2อย่างเลยอะฉันอยากได้ Crybaby Powerpuff Girl แล้วก็อยากได้ Baby TV 2อะแก โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกัน พี่คะ พอดีว่าพี่มีกล่องสุ่มอาร์ตทอยเหลืออยู่ไหมคะ มีค่ะ งั้นพวกหนูขอซื้อ ทั้งหมดนี่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ จากนั้นพวกเธอก็นั่งคุยกันนั่งเมาท์มอยกัน จนกระทั่งแพนเค้ก กลับมาบ้านเธอ ก็ ลืมไปว่า เงินที่เธอขโมยพ่อไป เธอเอาไปซื้อของหมดแล้ว พ่อคะหนูกลับมาแล้ว แพนเค้กไปไหนมาแล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ย พอดีว่าหนูไปทำธุระอะค่ะ ธุระอะไรกัน คือหนูจะไปปรึกษาไปทำโครงงานอะไรที่บ้านเพื่อนนะคะ แล้วลูกเห็นเงิน10 ล้านบาทของพ่อไหม มันหายไปหมดเลยอะ พอดีพ่อจะเอาไปซื้อทองอะซื้อทองให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานอะ เอิมเอิม เอิม เอิม ตายละ เราจะบอกพ่อดีไหมเนี่ย งั้นบอกก็ได้ คือหนูขอโทษค่ะ หนูเอาเงินพ่อไปกินอาหารร้านหรูๆไปหมดแล้ว แล้วหนูก็เอาไปซื้ออาร์ตทอยทั้งหมดเลยอะ ฮะ จริงเหรอ ค่ะพ่อ ตอนแรกอะเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะเลี้ยงอาร์ตทอยอะ แต่เพื่อนอะบอกว่าให้หนูจ่ายเอง แล้วอาหารล่ะเพื่อนได้เลี้ยงไหม อาหารเพื่อนไม่ได้บอกแต่ต้นแล้วค่ะว่าเลี้ยง เพื่อนบอกว่าให้เตรียมเงินไปเอง แล้วทำไมลูกไม่บอกพ่อก่อน หนูขอโทษค่ะ ถ้าลูกบอกพ่ออ่ะ พ่อก็จะให้ลูกไปแล้วแหละ แต่ทำไมลูกไม่บอกพ่อ พ่อใจหายใจคว่ำเลย งั้นวันเนี้ย ลูกต้องอดค่าขนมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นเวลา2 เดือน อะไรนะคะพ่อ พ่อไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เอาอย่างนั้นแหละ ก็ได้ค่ะพ่อ ไม่น่าเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ